นอนไม่หลับบ่อยๆ ต้องรีบเช็คนะคะ สัญญาณเตือนของอาการที่ผิดปกติค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดนะคะ บอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับกันเลยความสุขพื้นฐานของพวกเราคืออะไรคะ การกินอิ่มแล้วก็นอนหลับ เชื่อไหมคะ ถ้าวันไหนอะที่เราต้องนอนพลิกไปพลิกมาบนเตียงแล้วก็ข่มตาไม่หลับเลย โอ้โห เราจะรู้สึกเลยนะคะ หงุดหงิด แล้วก็โดยปกติเนี่ย คนเราจะต้องนอนพักผ่อนประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งเด็กเล็กๆนะคะ ที่มีอายุระหว่าง 1-2 ปี ก็ต้องนอนอย่างน้อย 11 ชั่วโมง เด็กอายุระหว่าง 3-5 ปีก็นอนหลับ 10 ชั่วโมง เด็กอายุระหว่าง 6-12 ปีก็นอนหลับ 9 ชั่วโมงนะคะ ส่วนวัยรุ่นอายุ 13-18 ปี ควรมีการนอนหลับที่ 8 ชั่วโมง และอย่างที่บอกเลยว่าถ้ามีอายุ 18 ปีขึ้นไปก็ควรนอนอย่างน้อย 7 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะนอนไม่ถึงก็บวกลบได้ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเรามีอาการที่นอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืน หลับหลับตื่นตื่น จะทำให้เป็นไงล่ะคะ เช้าวันต่อมาเราก็ไม่สดใส อาจจะเข้าสู่ข่ายภาวะเรียกว่า insomnia คือนอนไม่หลับ หรือหลับแบบไม่มีคุณภาพ ที่มักจะได้ยินเนี่ย คนที่สูงอายุเขาจะบอกเลยกลางคืนนอนไม่ได้นอนไม่หลับเลย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้บอกได้เลยนะคะ ว่าถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ย มันจะเกิดภาวะทุกข์ทรมานมาก เรามาดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรานอนไม่หลับ มันเกิดจากอะไร ข้อที่ 1 การนอนไม่พอ เช่น กว่าจะนอนได้ต้องใช้เวลานานมาก หรือนอนแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืน 2. มีภาวะนอนไม่หลับเป็นประจำ 3. มีผลที่ตามมาจากการนอนไม่หลับในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น วูบหลับกลางวันนะคะที่ทำงาน วูบหลับขณะขับรถค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องระวัง คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ สาเหตุของการนอนไม่หลับของแต่ละคนมีอะไรบ้าง ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราต้องเช็คดูว่าสาเหตุที่เรานอนไม่หลับเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีอะไร แล้วเราก็ต้องมาแก้ไขเอามาพิจารณาว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรจริงๆ ถึงตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มีสาเหตุอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อดูแลสุขภาพ เดี๋ยวเรามาฟังสาเหตุกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เพศหญิง โดยเฉพาะช่วงใกล้หมดประจำเดือนหรือ Menopause 2 อายุ ซึ่งอายุที่มากขึ้นจะส่งผลให้นอนไม่หลับได้มากขึ้น บอกได้เลยนะคะ 3 ในรายที่เคยมีปัญหาการนอนไม่หลับมาก่อน อันนี้ก็ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะมันสำคัญ 4 ประวัติคนในครอบครัวมีปัญหาของการนอนไม่หลับ 5 เป็นคนหลับตื้นเลยถูกกระตุ้นนะคะ ให้นอนหลับ แล้วก็ตื่นได้ง่ายเลยค่ะ ข้อ 6 มีแนวโน้มที่จะนอนไม่หลับเมื่อมีความเครียดอยู่เสมอ ข้อ 7 ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจะนอนไม่หลับง่ายกว่า ข้อ 8 มีโรคประจำตัวเช่นหัวใจล้มเหลวหรือปอดเรื้อรัง คราวนี้เลยนะคะที่สำคัญเลยที่พี่ปลาจะบอกว่า ทำอย่างไรล่ะคะ เราถึงจะมีการนอนหลับที่ดีที่เรียกว่า sleep hygiene ค่ะ ข้อที่ 1 พยายามนอนและตื่นเป็นเวลาและไม่ฝืนการนอนถ้าหากเราไม่รู้สึกง่วง ข้อที่ 2 นอนเท่าที่ร่างกายต้องการแต่ไม่นานเกินไป ตื่นแล้วให้รีบลุกจากเตียง ข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนหลังเที่ยงและแอลกอฮอล์ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำ ข้อที่ 4 ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 20 นาที แต่ควรออกกำลังกายก่อนถึงเวลานอน 4-5 ชั่วโมง ข้อที่ 5 หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ช่วงนั้นเราใกล้จะนอนแล้ว ถ้าเราไปสูบบุหรี่ซึ่งมันมีสารที่อาจจะกระตุ้นให้เราเนี่ยนอนไม่หลับเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นพฤติกรรมที่เรา จะต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะ ข้อที่ 6 ลดสิ่งที่อาจส่งผลรบกวนต่อการนอนหลับในห้องนอน เช่น ปิดไฟ ปิดโทรทัศน์ ปิดวิทยุ ข้อที่ 7 ลดการดูจอภาพในเวลาก่อนนอน เช่น จอคอมพิวเตอร์ จอโทรศัพท์ จอโทรทัศน์ ข้อ 8 พยายามเลยนะคะ อย่าเอาความเครียดกลับเข้ามาในเวลาที่เรานอน ขจัดความเครียดและความกังวลให้หมดไปก่อนจะเข้านอน ข้อ 9 หลีกเลี่ยงการที่เรางีบในช่วงเวลากลางวันที่นานกว่า 20-30 นาทีค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีความสำคัญมากๆเลย บางครั้งเราคิดว่าไม่จำเป็นแล้วเราไม่ทำ แต่ทำให้เรานอนไม่หลับเลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือดูแลตัวเองให้ดี ปัญหาการนอนหลับก็หมดไป ผู้สูงอายุเองนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาที่เรียกว่านอนกลางคืนไม่ได้เลยอะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เหมือนนอนไม่พอแล้วก็หงุดหงิด เราต้องแก้ให้ได้ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการควบคุมสิ่งเร้า ข้อ 1 ใช้ที่นอนเพื่อการนอนหลับเท่านั้น ข้อที่ 2 ขึ้นนอนบนเตียงเมื่อง่วง ไม่ฝืนการนอนถ้าเราไม่ง่วงนะคะ ข้อที่ 3 ไม่ใช้ที่นอนทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น อ่านหนังสือดูโทรทัศน์กินอาหารกินขนม ข้อที่ 4 ถ้านอนบนเตียงนานกว่า 20 นาทีแล้วยังไม่หลับ ให้ลุกจากเตียงไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น จิบน้ำอุ่น จิบนมอุ่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง ข้อที่ 5 ไม่ลุกจากเตียงเพื่อทำกิจกรรมที่ไม่ส่งเสริมการนอน เช่น ดูหนังหรือกินของหนักๆ อันนี้เราไม่ควรทำนะคะ ข้อที่ 6 ไม่กลับไปที่นอนจนกว่าเราจะรู้สึกเพลียแล้วก็ง่วง ข้อที่ 7 อันนี้ดีนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกให้ตรงเวลาทุกเช้าทั้งวันทำงานและวันหยุด ข้อที่ 8 ไม่อนุญาตให้มีการงีบในช่วงกลางวันโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ถึงตอนนี้เรามาดูกันต่อเลยนะคะว่า เราควรทำอย่างไรในเรื่องสารเคมีหรือยาที่อาจส่งผลต่อการนอนไม่หลับ อันนี้เราต้องรู้ไว้นะคะ เพราะถ้าเราจะได้หลีกเลี่ยงอะค่ะ ข้อที่ 1 แอลกอฮอล์ก็หมายถึงพวกเหล้าเบียร์แล้วก็ยาน้ำผสมแอลกอฮอล์ ข้อที่ 2 คาเฟอีน หมายถึงชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลัง ข้อที่ 3 ยาที่กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง เช่นยาที่ทำให้จมูกโล่ง ข้อที่ 4 ยากดระบบประสาทส่วนกลางหรือกดความอยากอาหาร ข้อที่ 5 ยาต้านการซึมเศร้าบางชนิด ข้อที่ 6 ยาขยายหลอดลม พี่ปลาอยากจะบอกอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยหรือนอนไม่พอแบบสะสมเรื้อรังมันจะเกิดผลเสียอะไร ข้อที่ 1 เกิดอุบัติเหตุทางถนนแน่นอนค่ะ เกิดความผิดพลาดในที่ทำงาน เช่นหลับในขณะทำงาน ทำเอกสารผิดพลาด แล้วก็อารมณ์ของเราเนี่ยจะเสียได้ง่าย ข้อที่ 2 คุณภาพชีวิตของเราต่ำลงแน่นอนค่ะ เช่นทำกิจกรรมที่ชอบน้อยลง เนื่องจากรู้สึกไม่มีแรง ไม่อยากทำเลย บางคนก็เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง นอนหลับในห้องเรียนหรือที่ทำงาน อาจส่งผลให้มันมีกระทบกับเรื่องการเรียน ถูกเจ้านายตำหนิ อาจส่งผลให้ไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถูกตัดเงินเดือน หรือที่สำคัญบางรายก็ถูกออกจากงานนะคะ เนื่องจากเขามองว่าประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยไม่ดี นอกจากนี้ก็ยังรวมถึงความรู้สึกอิดโรย อ่อนล้าสับสน เครียดวิตกกังวล ยิ่งหากมีภาวะเครียดเป็นพื้นฐานอยู่ด้วยแล้ว เมื่อสะสมมากๆเข้าอาจทำให้เข้าสู่อาการซึมเศร้า ซึ่งพี่ปลาบอกเลยนะคะ การประเมินคุณภาพชีวิตแบบสั้นของผู้ที่มีภาวะนอนไม่หลับสะสมเรื้อรัง จะพบว่าคุณภาพชีวิตของผู้ที่นอนไม่หลับสูญเสียไปในขนาดที่เท่าเทียมกับผู้ที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่น ภาวะหัวใจล้มเหลวหรือโรคซึมเศร้า ข้อที่ 3 แสวงหายามาใช้เอง ผู้มีปัญหาการนอนและไม่ได้รับการรักษาที่ดี จะแสวงหายาต่างๆมาใช้ และมีความเสี่ยงที่จะติดยาสูงขึ้น พี่ปลาบอกเลยนะคะ หลายคนเนี่ย การนอนที่ไม่มีคุณภาพหรือขาดคุณภาพก็จะทำให้อาการต่างๆของเราเนี่ยเป็นมากขึ้นได้ค่ะ ข้อที่ 4 ภูมิต้านทานโรคต่ำลงอาจทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้น เช่นทำให้ภูมิต้านทานหลังการฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เป็นหวัดง่ายขึ้นเป็นต้น หรือบางคนมักจะเป็นแผลในปากในช่วงที่นอนไม่เพียงพอ ข้อที่ 5 โรคหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มขึ้น 23% เมื่อเทียบกับผู้ที่นอน 7 ชั่วโมงต่อวัน เนื่องจากผู้ที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อการอ้วนลงพุง มีน้ำตาลในเลือดสูง มีความดันเลือดสูง มีไขมัน LDL สูง การมีไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง เรียกว่ามีปัญหาด้านเมตาบอลิกซินโดรม คือจะส่งผลให้มีปัญหาต่อระบบหลอดเลือดหัวใจและก็สมองตามมา ข้อที่ 6 เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน เสี่ยงต่อการมีน้ำหนักตัวเพิ่มและเป็นโรคอ้วน ข้อที่ 7 อาจทำให้ไตทำงานลดลง อาจมีความสัมพันธ์กับการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุเพิ่มขึ้น และแก่เร็ว ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไตจึงควรหาวิธีพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่ 8 บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดนอนไม่หลับมากๆ จะทำให้หงุดหงิด อาจจะมีความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองเลยค่ะ ข้อที่ 9 ทำให้แก่เร็ว แก่เร็วกว่าวัยอันควรเลยนะคะ ข้อที่ 10 การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นกับผู้ป่วยเบาหวานที่ได้รับการรักษาเรื่องการนอนไม่หลับ อย่าปล่อยให้การนอนไม่หลับทำร้ายเราเป็นอันขาดนะคะ เราต้องดูแลและรักษาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญหาสาเหตุนะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้น ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ